กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เจาะแจ๊ะ Channel นะครับ ก็มาอยู่ที่สกายวอล์คเขื่อนสิรินธรนะครับ บรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ ก็มาเที่ยวที่สกายวอล์คนะครับ ก็จะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ มุมถ่ายรูปก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ ก็เข้าฟรีแน่นอนครับ 100% ครับ ไม่ได้เสียตังค์นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็อยากจะ บอกนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเรายิงแผนที่นะครับ หรือว่า Google Map มานะครับ บางทีมันอาจจะให้เรานะครับ วิ่งเข้าไปในตัวเขื่อน แล้วก็วิ่งข้ามสะพานของเขื่อนสิรินธรมานะครับ ตรงนั้นคือไม่ใช่นะครับ เราจะต้องวิ่งทางเข้าเขื่อนมานะครับ วิ่งไปทางช่องเม็กนะครับ วิ่งเลยมาประมาณ2ยูเทิร์นครับ เราก็จะต้องยูเทิร์นกลับมา ก็จะมีป้ายเล็กๆนะครับ บอกเส้นทางเข้าไปตรงสกายวอล์คนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเข้าไปตามแผนที่ตรงจุดแรกที่ผมว่านะครับ คือมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงทางเดินผ่าน ตรงสันเขื่อนนะครับ ตรงนั้นคือเราจะไม่สามารถเอารถเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าเราเดินไปก็ บอกเลยว่าไกลโคตรๆนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ก็จะมีมุมถ่ายรูปนะครับ ด้านบนนะครับ โดยจุดที่เป็นสกายวอล์กกระจกนะครับ ก็จะมีอยู่3จุดนะครับ ก็จะมีจุดที่ หันหน้าไปทางประมาณทิศใต้นะครับ แล้วก็ประมาณทิศตะวัน ออกนะครับ ประมาณ2จุดนะครับ ทิศใต้ประมาณจุดหนึ่งนะครับ โดยทางที่เป็นจุดกระจกสกายวอล์กก็จะหันหน้าลงไปทางด้าน น้ำที่เป็นของเขื่อนสิรินธรนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถถ่ายรูปมุมนะครับ มุมที่ว่า เรายืนอยู่บน ด้านบนเราก็จะมองเห็นเป็นตัวเขื่อนสิรินธรนะครับ ถ่ายรูปมานี่ก็แล้วแต่ความอาร์ตของแต่ละคนนะครับ ถ่ายรูปมาสวยมากนะครับ โดยทางสกายวอล์กเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อควรระวังนะครับสำหรับ ในกรณีที่เราไปเที่ยวแล้วมีคนเยอะๆนะครับ ก็ ห้ามเกิน 15 คนนะครับ ในการขึ้นไปยืนตรงจุดที่มีกระจกนะครับ เนื่องจากกระจกไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะครับ แต่สำหรับถ้าเกิดว่าเราไปแต่เช้านะครับ ก็จะไม่มีคนมายังมาไม่เยอะนะครับ ก็สามารถทำให้เราถ่ายรูป มุมที่แบบว่าที่เป็นรูปแบบส่วนตัวมากนะครับสำหรับเราถ่ายนะครับ ก็จะมีคน มาติดในเฟรมกล้องของเรานะครับ ติดเฟรมวิดีโอของเราได้เลยครับ โดย ช่วงเวลาที่ผมไปนะครับ ตอนนั้นก็ประมาณช่วง 9:30 นะครับ แดดก็จะยังไม่แรงมากครับสำหรับใครที่เดินทางมาช่วงสายๆนะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดมาช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่าย ผมว่า น่าจะไม่สามารถถ่ายรูปได้นะครับ น่าจะกลัวแดดกันมากกว่านะครับ อันนี้อากาศก็ยังถือว่าเย็นๆอยู่นะครับ ช่วง 9 โมง ก็ได้อยู่ครับ บรรยากาศได้อยู่ ตอนนี้ครับก็มาอยู่ที่จุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ โดยจุดนี้ครับสำหรับใครที่มาเที่ยวนะสกายวอล์คเขื่อนสิรินธรนะครับ ถ้าพลาดก็ถือว่าพลาดมากนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดครับ โดยจุดนี้จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปแบบสวยมากนะครับ ใครพาแฟนมาถ่ายรูปคู่กันนี้ บอกเลยว่าสุดยอดมากครับมุมนี้ ไม่พลาดครับมาแล้วต้องโดนทุกคนครับ ก็อยากให้ชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ นะก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราให้มันดีขึ้นนะครับ จากที่ผมไปเที่ยวมาหลายๆจุดนะครับ บางจุดก็มีคนมาเที่ยวเยอะครับ บางจุดก็แทบจะไม่มีคนมาเที่ยวนะครับ แต่ส่วนตัวก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันนะครับทำให้เศรษฐกิจบ้านเรามันดีขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ